สวัสดีครับ คลิปนี้ ช่อง MUTELU อยู่ที่สำนักสักยันต์ปายนะครับ วันนี้อาจารย์คมได้ขึ้นมาเยี่ยมเยียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าสำนักสักยันต์ที่ปาย ไกลสุดโพ้นเลยนะครับ จะมีคนมาสักยันต์อะไรยังไงนะครับ คลิปผมง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวเรารอสิงอมควันก่อนนะครับ
ตรงโน้นก็ถ้าท่านมา
เดี๋ยวแนะนำสถานที่ตรงไหนเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนของปายครับ
หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
หมู่บ้านศพแพมค่ะ หมู่บ้านศพแพมตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
แล้วทำไมมาเปิดสำนักอยู่ตรงนี้ไกลยังไงครับ
ที่จริงมาซื้อซื้อที่อยู่ธรรมดาไม่ได้ไม่ได้กะว่าจะเปิดสำนักอะไรอยู่มันใกล้มันใกล้เขาเรียกอะไรมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวนักต่างชาติเนี่ยเยอะก็เลยมาอยู่ที่นี่ที่จริงที่อเล็กเขามาซื้อไว้เขาชอบที่นี่
เสื้อไว้ อาจารย์คมเจอสำนักไกลๆอย่างนี้รู้สึกไงครับขุนเขาเลยต้องดันด้นมา ถ้าถ้ามาสักยันต์ที่นี่
อืม มันไม่ใช่เชิงเป็นสำนักนะ
ครับ ไม่ใช่เชิง
คือจริง ๆ แล้วเขามาซื้อเป็นที่อยู่อาศัยแบบอยู่กับธรรมชาติ
ใช่
ครับ
เขาชอบธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ที่นี่ก็คือใจรักด้านศิลปะศิลปิน
ครับ ครับ
แล้วก็ศาสตร์โบราณ
ครับ
อ่าไม่ได้เปิดรับแขกแบบว่าเป็นสำนักจริงจังอะไรอะ
ครับ
เหมือนงานอดิเรก
ใช่
เหมือนงานอดิเรกและโดยส่วนมาก
แรกเริ่มแรกเริ่มเป็นงานดูเลกก่อน
เออแล้วโดยส่วนมากเท่าที่รู้ก็จะเป็นเพื่อนต่างชาติ
ครับ
นะเพื่อนต่างชาติหรือชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวมาพักผ่อนมาอะไรเงี้ย
บอกหมดเลย
อ่า
ครับ
เพราะนี่เขาเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสฝรั่งเศส
ลูกครึ่งฝรั่งเศส อันนี้ไปสักยันต์ที่ไหนครับพี่ ไปสักยันต์ที่ไหนมา
อันนี้ที่บุรีรัมย์
อันนี้ก็โอ้
สัก
ไปมาทุกที่เหมือนกันเหรอ
ก็ไม่ไปทุกที่แต่หลายที่อยู่ครับ
<laughs> หลายที่อยู่
ครับ
แล้วแล้วทุกวันนี้เปิดมีมีคนมาสักไหมครับ
ก็ปีนี้ก็มีบ้างครับ
ครับ เป็นเป็นคนที่ไหนมาสักหรือคนที่นี่
มี มีคน
ต่างชาติทั้งหมดเลย
ต่างชาติครับ ต่างชาติ
ฝรั่งหมดเลยค่ะ
ฝรั่งหมดเลยเหรอ
ฝรั่งหมดเลยไม่มีคนไทย
มี
โค
คนไทยหนึ่งคนสองคนน้อยมาก
น้อยมาก
ครับ
ฝรั่งเขาชอบยันอะไร
เขาก็ก็มีหลายจะเป็นเก้ายอดหรือ
ครับ
ห้าแถวยันเสือ
หรือห้าแถว เสือ
ฝรั่งเขาจะมาสนใจตรงนี้มวยไทยพอมวยไทยแล้วอ่ะก็ต้องมีสักยันต์ด้วย
เขามาฝึก
อ่ะที่นี่มีมวยไทยเหรอ
อ่า
ครับมาฝึกมวยไทยครับ
มีค่ะเขาจะมาฝึกตรงนี้
อ๋อหมวกมวยไทยที่นี่
ครับ
แล้วก็ที่นี่ก็รองรับที่นั่น เพราะมวยไทยต้องสักยันต์
ใช่เขาเขาก็ คิดกันอย่างนั้น
อาจารย์
ต้องมาครบเครื่อง
ไอ้ถ้าพวกนักต่อสู้นักมวยเนี่ย ควรสักยันต์อะไรครับ
ส่วนมากจะเป็นยันเกี่ยวกับทรหดและคงกระพัน
ครับ
อืมมันจะมียันทรหด
มีอะไรบ้างครับอาจารย์ทรหดและคงกระพัน
ก็เยอะแยะไปหมดนะจริงๆแล้วนะ
ตะกร้อ ตะกร้อใช่ไหมครับ
แล้วก็ก็ได้ยันเก้ายอดนะ
ครับ
ยันเสือยันราชสีห์หนุมานอะไรได้หมดเลย
ครับ
แล้วถ้าเป็นตัวขลายันมันก็มีหลายตำรับ
ครับ
มีหลายตำรับ เยอะแยะไปหมด
ครับ
มันแล้วแต่ชอบมากกว่า สมัยนี้ก็คือชอบรูปรูปลักษณ์ของยันนะ
ครับ
รูปลักษณ์แบบไหนนี่นะเพราะการปลุกเสกหรือว่าคุณภาพหรือว่าอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์มันคล้ายกันหมด
ครับ
แต่ถ้าจะนักต่อสู้จะให้ดีลิงลม
อาจารย์ไอ้ที่ต่อยแล้วหมัดหนักยันอะไรนะ
ธนูมือ
ธนูมือ
อันนั้นธนู
อาจารย์ธนูมือนี่มีมีความเป็นมาหรืออะไรที่น่าสนใจยังไงครับธนูมือ
มันมีทั้งเป็นวิชาและทั้งเป็นการสักนะเป็นคาถาก็มีคาถาเสกธนูมือ
อ่า
แต่ถ้าคนไหนเสกจนขึ้นแล้วเขาว่าเล่นวิชาขึ้นเนี่ย มันมันรักษายาก มันจะไปเผลอตบใครไม่ได้นะ
ผมอาจารย์อ่าทำ
ไปตบไปตบเล่นๆก็ไม่ได้
ทำโนมือเนี่ย ผมเคยสักสำนักหลวงพ่อเปิดมา
อ่า
ทำไมเขาไม่สักมือที่ถนัด
ก็ถ้ามือถนัดมันก็จะยิ่งแรงหนักเข้าไปใหญ่
เขาจะสักมือตรงตรงกันข้ามที่ถนัดนะครับ
อ่าใช่ใช่เพราะว่ามือที่ถนัดเนี่ย สมมติว่าเราต่อยเนี่ยมันก็หนักอยู่แล้วนะถ้าไปเพิ่มธนูมือก็มันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ครับ ครับ
ฉะนั้นก็ต้องเอามือที่ไม่ถนัด
อาจารย์เคยสักไหมตัวธนูมือ
ไม่เคย
ไม่เคยมือ
สักให้คนอื่นใช่ไหม
ครับ
เคยถ้าสักให้คนอื่นนะถ้าตัวเองไม่เคยสักอะ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ใช่นักมวยมั้ง
ครับ ไอตัวไอยันพวกนักต่อสู้เนี่ย เป็นยันทรหดส่วนใหญ่
อ่า ทรหดเนี่ยมันอย่างหมีไงนะ
ครับ
สักหมีหัวใจหมีหมีนี่ทรหดอันดับหนึ่ง
อาจารย์บางบางคนเขาบอกว่าคังคก
คางคกมันคงกระพัน
อ๋อ ถ้าเป็นคังคกนี่เป็นคงกระพัน
คงกระพัน
ครับ
อ่าเป็นคงกระพันถ้าหมีนี่เป็นทรหดนะ
ครับ
ก็ในในกรเสภาขุนช้างขุนแผนเขายังกล่าวยังกล่าวไว้เห็นไหมล่ะ
ครับ
เออก็ยังกล่าวตำรับยันไว้เลยสักแขนสักขามีอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
อืม
พวกนี้พวกนี้ถือมีข้อข้อห้ามข้อข้อถือเยอะไหมครับ
ถ้าสากลโดยส่วนมากมันจะเหมือนกันนะ
สากลเลยนะครับ
สากลเลยแหละก็คือหนึ่งก็คือห้ามด่าพ่อล่อแม่กัน
ครับ ครับ
ห้ามด่าแม่เขาห้ามด่าพ่อล่อแม่กันนะห้ามเป็นชู้เมียเขาห้ามกินเหล้าหรือเดนห้ามลอดไม้ข้ามกล้วย
ครับ
ห้ามลอยต่อพานหัวเดียว ห้ามลอดในถุนครัว ห้ามกินน้ำเต้า อันนี้คือหลัก
อาจารย์ ครับ
แล้วทีนี้แต่ละสำนักจะมีข้อย่อยอะไรลงไปอีกก็แล้วแต่
ท่าน แล้วแต่ ครับ
อ่า
ของอาจารย์นี่เคย อันนี้เราบอกคนต่างชาติใช่ไหมครับ ว่าเฮ้ยคุณต้องห้ามนี้ห้ามนู่น พวกฝรั่งมันเชื่อไหม
ฝรั่งมันคงไม่มีแต่พานหัวเดียว
ไม่ใช่
ไม้คำกล้วยมันคงไม่มีรอด
ฮะไม้ค้ำกล้วย
อืม
ไม่ไอ้สองอย่างนี้แทบจะไม่มีละ
มันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วสะพานหัวเดียว
ใต้ถุนครัวก็ไม่มีแล้ว
ใต้ถุนครัวก็ไม่มี
เออ
ครับไอ้ค่าสักยันต์นี้ฝรั่งเราคิดแพงไหม
ก็มันแล้วแต่ลายใหญ่หรือมันเล็กก็เป็นพัน
เป็นพัน
ครับ
เหมือนคิดตามงานสักสากลนะ
อ่า
แบบว่ามันก็คือขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเหยียบเก้าอี้เข้าเข้าหาใจไงอะ
ก็คือไม่ได้ดีดราคาว่างั้นเถอะก็
ใช่
อ่า
สากลสากลเหมือนไทยเรานี่แหละ
สากล
ครับ
สาก
ภาพไหนยากภาพไหนง่าย
ครับ
อย่างนั้นยากก็แพงหน่อยค่าเสียเวลา
ใช
ครับ
่
คือเดี๋ยวใช้เข็มเข็มเข็มไทยหรือเข็มเข็มเครื่อง
เป็น
เล่นยังไงอะ
เป็น
เป็นเป็นเครื่องหรือเป็นเครื่องสัก
เป็นมือ
อ๋อเข็มมือ
สักมือ
อ๋อเข้มผ้า
เข็ม
อ่า เข็มผ่าเข็มมือ
เข้มผ้า
ครับ อาจารย์เข็มเดี๋ยวนี้เขาหาซื้อยากไหมเข็มผ่า
ไม่ยากไม่ยากดูเดี๋ยวนี้เขาทำขายเยอะแยะ
โอ้ง่ายง่ายมาก
ครับ
สมัยก่อนต้องผลิตเองทำเองนะ
ของอาจารย์นี้ก็ทำเอง
โอ้นั่งผ่าเข็มเองฝนเองทุกวันนี้ผมก็ทำเอง
ครับ
เข็มที่ใช้สักเนี่ย
ครับ
ทำเองไม่ได้ซื้อ แต่แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาทำขายกันเยอะ แล้วทำสวยๆด้วยนะ
ครับ
มันมันง่ายเดี๋ยวนี้ซื้อได้
ครับ
ถ้าคนไหนเรียกว่าศิลปะดีๆนะพรสวรรค์ดีๆ
ครับ
สักได้สวยพลิ้ว
ครับ
มันมันจะดูสวยกว่ากว่าเข็มที่เป็นมอเตอร์นะ
ครับ
การการที่เราแทงเข็มมือ
เข็มมือนี่สวยกว่าครับ
สวยกว่ามันจะพลิ้วกว่าเยอะ
ครับ
ถ้าเชิงศิลปะ ถ้าเราถ้าคนไหนสักสวยสวยกว่าแน่นอน
ครับ
สวยกว่าสวยกว่าเข็มไฟฟ้าทุกวันนี้
ครับอาอา
แล้วก็ถ้าตามความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ก็เชื่อกันว่ามันศักดิ์สิทธิ์กว่านะ
ครับ มันมันมันสิบสิบกว่าเครื่อง
เพราะพลังจิตมันลงไปไงแทงแทงแต่ละจุดเนี่ย
แต่ละครั้ง
จิตมันจะไม่มันจะเน้นอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
มันจะไปมองที่อื่นไม่ได้นะมันเพ่งตลอด ทีนี้ขณะที่เราเพ่งเนี่ย จิตเนี่ยมันจะฝังพลังจิตลงไปอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอก
ครับ
พอเรามาปลุกเสกมันถึงได้ขลังกว่า
อาจารย์ครับ สักยันต์เนี่ย แต่ก็เป็นเรื่องของคารวะล้วนๆพระมาที่หลัง
ใช่ พระมาจากทีหลัง
พระมาสักที่หลังคารวะนะครับ
อืม สมัยก่อนเป็นเรื่องของฆราวาสเขา
ครับ
อย่าลืมนะการสักเนี่ย มันเริ่มมาเป็นหมื่นปีนะ
ครับ
การสักร่างกายของมนุษย์เนี่ย
ครับ
เออมันเริ่มจากยุโรปนะ
ครับ
มันเริ่มเริ่มจากทางยุโรปทางแอฟริกาโน่นก่อน
ครับ
มันไม่ได้มีอักขระเลขยันต์ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์หรอก
ครับ
มันสักเพื่อเป็นศิลปะ แล้วก็เขาสักเนี่ยมันเรียนแบบลายของตัวสัตว์
ครับ อาจารย์ครับ
อ่า
เข้าเลย เข้าเรื่องเลยที่เป็นประเด็นอยู่
อืม
หุ่นยนต์ออปติมัสพามที่เป็นเรื่องเนี่ยตักเป็นตัวยันได้ไหม
อ่า ได้
ถ้าถ้าถ้าใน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 ภาษายันเนี่ยก็เป็นเป็นรูปลักษณ์ของสัตว์หรืออะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
อืม เป็นสัตว์เป็นเทพนะ
ครับ
เออเป็นรูปสัตว์รูปเทพอ่ารูปแมลง
ครับ
ที่เราที่เราอ่านกันนะนะ
เราจัดอยู่ในหมวดหมวดนั้น
ใช่เป็นสิ่งมีชีวิตโดยส่วนมาก
ครับ
สัตว์ก็เป็นสัตว์ทั้งเป็นสัตว์ธรรมชาติสัตว์ป่าสัตว์อะไรจริง ๆแล้วก็เป็นสัตว์ในจินตนาการ
ครับ อ๋อออติมัสพามนี่เป็นสัตว์ในจินตนาการได้
เออมันก็เป็นเชิงจินตนาการนะ
ครับ
นะคือรูปพวกนี้เอ่ออย่างรูปออปติมัสทุกวันนี้คือเรียกกันว่ารูปเคารพกันแล้วกัน
รูปเคารพ
นะพระพุทธรูปก็คือรูปเคารพ
ครับ
รูปเทวดาก็รูปเคารพรูปบุคคลสำคัญต่าง
ครับ
ๆ ก็เป็นรูปเคารพเท่านั้นเป็นรูปสมมุติ
ครับ ครับ
หุ่นยนต์ก็เป็นแค่รูปสมมุติ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องของไอ้ไอ้คนที่จะศรัทธาหรือนับถือนะมันก็แล้วแต่ใครจะนับถือเรื่องแบบไหนยังไง
ครับ ครับ
ส่วนความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดขึ้นเพราะอำนาจพลังจิตและจิตวิญญาณพระพุทธรูปไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะพุทธเจ้า
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
เทวดาก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเทวดามาสิงสู่ไม่ใช่ มันเป็นจิตมนุษย์ทางนั้น
อาจารย์อย่างกับหุ่นยนต์ออปติมัสเนี่ย
อืม
อาจารย์จะใส่ยันรอบๆเป็นอะไร ถ้า
ก็แล้วแต่จะใส่ดิ
ใส่ได้ใส่อะไรได้บ้าง
เออ ถ้าหากว่าไอ้นี่
เป็นอาจารย์จะใส่
อะ
มันมันมันเป็นตัวเอกก็มันสู้รบตลอดอะ
อะไร
อ่าอาจารย์
ค่ะ
มันก็ต้องใส่เรื่องของคงกระพันนะ
จะใส่ ใส่คงกระพัน
เออ มันจะไปใส่เมตตาไม่ได้มันลบตลอดอะ
เออ
ค่ะ
อ่า
เฮ้ยเผื่อมี
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อันนี้ไง
นี่มันปี
คือคือคือใส่ใส่ได้ ถ้าใส่ถ้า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 อาจารย์ให้สักอาจารย์
ได้
อาจารย์จะใส่แล้ว
ก็มันมันขลังที่ตัวคาถา
ครับ
กับการปลุกเสกมันไม่ได้ขลังที่รูป
ครับ
คุณจะสักรูปพระพุทธเจ้ามันก็ไม่ขลัง ถ้าคุณไม่ได้ปลุกเสกและไม่มีอักขระยันต์
ครับ
คุณจะสักรูปสิงห์รูปสัตว์ก็ไม่ขลังหนุมานก็ไม่ขลัง ถ้าสักรูปเฉยๆ
ครับ ครับ
รูปมันเป็นแค่ตัวประกอบนะ
ครับ
ตัวขลังเนี่ยมันอยู่ที่ตัวอักขระยันต์กับตัวพลังจิต มันขลังตรงนี้
อาจารย์ถ้าสำนักอาจารย์สักตัวนี้เนี่ย อาจารย์จะใส่ตัวไหนบ้างครับเผื่อมีคนไปทำ
โอ้คาถาคงกระพันคาถาหนุมานอะไรมันได้ทั้งนั้นแหละ
ใส่ใส่ใส่คาถาพวกนี้ได้หมด
มันใส่ได้ทั้งหมดแหละ
ครับ
มันแล้วแต่จะใส่ แล้วเราแต่แล้วแต่เราจะประยุกต์เข้าไป
ครับ ครับ
นะเพราะเรื่องของศิลปะก็ดี
ครับ
เรื่องของศาสตร์พวกนี้ก็ดีไม่มีข้อบังคับนะ
ครับ
เป็นสากลนะ ศิลปะก็ไม่มีข้อบังคับ เป็นสากล ใครจะออกแบบยังไงออกไปเป็นอย่างนั้น
เออ นี่นะครับ ถ้าใครจะมาที่นี่ออ t ติมัสฟาร์มอาจจะได้นะครับ
อืม
ได้ใช่ไหมคิดพอพอได้
ยังยังยังไม่มีแบบ
ฮะ
ยังไม่มีแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะออก อันนี้เป็นคนออกแบบยันด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่กี่วัน
ออกออกแบบค่ะ
ออกแบบอะไรบ้างครับที่นี่
เดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวต้องมีแบบ
เหมือนลายมันดาละลายอะไรพวกนี้
ครับ
อ่าอย่างเป็นตัวอย่าง
เออ
จะเป็นดำทองอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
คืองานหนูไม่มีที่บ้านหรอกแต่เป็นขายไปหมดแล้ว
เป็นเป็นการออกแบบยันยุคใหม่
ขายไปหมดแล้ว
ยุคใหม่
เป็นเชิงศิลปะ
ครับ
นะเน้นศิลปะแล้วก็มีอักขระยันต์ประกอบเข้าไป อันนี้เรียกว่ายันยุคใหม่
ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นยานยุทธใหม่นะที่เห็นอยู่เนี่ย
อืม
ค่ะงาน
ครับ
ขออนุญาตนะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขอไปถือหน่อย
ให้เจ้าตัวถือ
อ่า อันนี้นะครับ
นี่อย่างกรอบนี่อันนี้
นี่เป็นนี่เป็นผลงาน
ใส่กรอบ
นี่นี่เป็นนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ไปสั่งเขาปักไปทำบล็อกปัก
ไปไปทำบล็อกปากก่อน
ใช่ก็คือ
เออตัวนี้ตัวปักตัวนู้นตัววาด
วาดนู่นอันนู้นตัวตัวอย่างตัวแท้
ตัวอย่าง
ตัวแท้เลย
แล้วแล้วแล้วเราเราจะมาเขียนใส่เหรอ
ถ้าเขียนใส่ยันเพิ่มอีกก็ได้แต่หนูตัวนี้
อ๋อ
อันนี้หนูก็แค่ให้เขาปักพื้นฐานก่อน
อันอันนี้เรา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 ตั้งชื่อว่าอะไรอันนี้แผ่นแผ่นอย่างนี้
นะโมพุทธายะ เป็นราหู ไม่มีอะไรมีราหู อมจันทร์อมนี่พระอาทิตย์
อาจารย์ที่เขาใส่ยันนี่ยันอะไรครับ
นี่
หันหันมา
หัวใจพุทธคุณ
ค่ะ
หันหันมาทางนี้หน่อยอ่าอ่า
อ่า อีทวาสุ
สวาสุนโมพุทธายะ
นโมพุทธายะพุทธเจ้าห้าพระองค์
ครับ
นะคาถาหลักแล้วก็
อันนี้จุด
พุทโธ
พุทโธ
หัวใจพระนิพพาน
ค่ะไม่งั้นหนูเอา
อาจารย์ปักอย่างนี้ขลังเหมือนกัน
ยังไม่เสร็จ
มันเหมือนกันแหละมันแล้วแต่จะออกแบบอะ
ครับ
ถ้าสมัยโบราณนะเขียนมือ เราก็ติดว่าเขียนมือนะขลังก็แต่สมัยนั้นมันไม่มีโรงพิมพ์
ครับ ครับ แต่ถ้ามีถ้ามีคงทำแล้ว
อ่า อ่าทีนี้พอเขียนมือเยอะเข้ามันไม่ไหว คนต้องการเยอะก็มาแกะแบบขึ้นมาด้วยไม้
ครับ
ทำเป็นตัวปั๊มเอา
อ่า ขังเหมือนกัน
เห็นไหม จากนั้นพอมีโรงพิมพ์ขึ้นมา ก็มีการปั๊มที่ละเอียดเนียนเข้าไป
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีมันขนาดนี้แล้วอะ
ครับ
จะเอาสวยงามแบบไหนก็ได้
เฮ้ย
ก็บอกแล้วพวกนี้มันตัวสมมุติ
อย่าลืมทำออ t ติมัสพาม
อืม
แล้วอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ถ้าถ้าถ้าทำแบบนี้เนี่ย อาจารย์จะใส่ตัวยันอะไรบ้าง
อืม
แนะนำมาหน่อย
ทำทำรูปอะไร
ออ t ติมัสพาม
อ๋อ
อ่า
สักอักขระสัก
เออ
จะจะจะใส่อักขระอะไรบ้างสมมติออกออกเป็นตัวอ่าเป็นตัวยืนตรงกลางอาจารย์จะใส่อะไรบ้างครับ
สักสัก สักคาถาอะไรอาจารย์
มันก็ใส่คาถาทั่วไปนี่แหละอปามัจจุปะทิมาสังอังกุสังวิชาปุกยปะอาสังวิสโรปุสะปุพะพวกเนี้ย
ครับ อ่า
พวกนี้มันเป็นคาถาหลักที่ใส่ได้กับทุกชนิด
เดี๋ยวนะครับ ที่นี่จะทำไว้สักผืนนะสักสองสามผืนเผื่อคนอ่าทัวร์จะมาลง
ถูกจะมาลงมาแล้ว
ไม่ใช่ทัวร์จะมาดูที่นี่
เพราะเพราะว่าไอ้ไอ้ประเทศไทยเราเนี่ยนะยุคนี้นะ ยุคนี้มันเป็นยุคที่มีแต่เรื่องความขัดแย้งแล้วก็คนที่หัวคิดสุดโต่งอะมันเยอะทุกวันเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วหัวคิดสุดโต่งแล้วก็เอาความคิดตัวเองเป็นมาตรฐานที่ตัดสินเข้าไปทั่วหมด
ครับ
ซึ่งมันไม่ถูกต้อง
ถ้ามองเป็นศิลปะนี่เจ๋งเลย
ใช่ ก็คือง่ายๆเลยปล่อยวางแล้วเรื่องใครเรื่องมันตัวใครตัวมันจะดีที่สุด
ครับ
นะ ใครเขาจะไหวอะไรก็เรื่องของเขาที่ใครเขาจะเชื่ออะไรก็เรื่องของเขาจะมาบังคับให้เขาเชื่อตามพวกมึงได้ไงอะ
ครับ
แล้วพวกมึงเป็นใครมาจากไหนอะ
ครับ
มึงไม่ใช่ศาสดานะ
ครับ
ใช่ไหม
พ่อแม่ยังไม่เชื่อเลย
อาจารย์อาจารย์ให้ถามดูว่ามันขลังเกิดขึ้นได้ยังไง ความขลัง
ฮะ
ความขลังของ
ก็บอกแล้วจิตนะ
รูป จิต
มันขังจากจิต
ครับ
หนึ่งผีสองจิต
ครับ
ความขลังอยู่ที่นี่
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา
ครับ
ทุกศาสนาไม่เกี่ยวเลยนะ
ถ้าเอาจากเอาศาสนาไปจับไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
อืม
ผีนี่คืออะไรคะอาจารย์คือเทวดาคือพูดคือวิญญาณลี้ลับ
ผีคือสิ่งเล้นลับนะอำนาจเล้นลับของธรรมชาติ มองไม่เห็นตัว
ครับ
มันเป็นอะไรไม่รู้หรอก เรามาสมมุติเอา
แต่เรามาสมมุติว่าผี
เออ สมมุติเรียกว่าผี สมมุติเรียกว่าเทวดา สมมุติเรียกว่าพระเจ้า
ครับ
สมมุติทั้งสิ้น จริง ๆ อยู่สถานะเดียวกันนั่นแหละ คืออำนาจเล้นลับของธรรมชาติ
คือพลัง พลังงานธรรมชาติ
อืม
ฝรั่งมาสักของขึ้นไหมได้ปะ
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
แต่บางคนสลบมี
หมายถึงว่าเจ็บเหรอ
ไม่ได้กินข้าวมาไม่ได้เพลีย
การสักห้ามหิวเป็นอันขาด
ฮะ
อย่าให้ท้องว่าง การสัก
ต้องกินมาให้เต็มอิ่มก่อน
กินให้อิ่มก่อน ถ้าคนไหนหิวแล้วมาสักนะ ผมเคยแทงแค่สองทีนะ ฟุบเลย
No เป็นเหมือนกัน
สามสี่คน
ไม่ใช่
มีสองคนเลยค่ะ
มาแล้ว
ไม่ใช่ของนะครับ <laughs> เพราะหิว
เออ ตอนหลังเนี่ยพอจะเริ่มแทง
ลืมกินข้าว
เราต้องถามว่ากินข้าวหรือยัง
ครับ
สมมติว่าเขามาเนี่ยประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ย
อ่า
กินข้าวกลางวันหรือยัง
ครับ
ถ้ายังไม่ได้กินให้กลับไปกินก่อนเลย
อืม
เพราะว่าคนเราเนี่ยพอเจ็บแล้วเกร็งปุ๊บเนี่ยตะคริวเข้าท้องทันที
อ่า
อืม
แล้วตามันจะเหลือกเลยดิ้นพลาดเลย
<laughs> ไม่ใช่เจ้าสำนักเก่ง
ไม่ใช่ของ
ไม่ใช่เจ้าสำนักเก่ง
เออ ไอ้เจ้าแรกก็ชิบหายติดคุกหรือเปล่ากู
แข่งคนตาย
พอผ่านคนที่สองที่สามเรารู้รู้แล้ว
อ่า
มาจากความหิว
นี่นะครับ
นะ
เก่ง
พอไปกินข้าวเสร็จ กลับมาโอ้โหแทงไม่มีหยุด ทนได้สบาย
นี่ สำนักต่างๆดูด้วยนะครับ ลูกศิษย์ที่เข้าไปสักนี่มันกินข้าวมาหรือยังครับ
ใช่อย่าให้ท้องหิวเป็นอันขาดอย่างนั้น
ครับ สักที่นี่อาจารย์อาจารย์ได้ลงของไปไหมลงลงคาถาไหมหรือต้องไปลงที่อื่น
ก็ก็สวด
ลง
สวดให้เขาเหมือนกัน
คาถาครับ
อืม
ทำให้เรียบร้อยครับ
อำเภอปายมีสำนักสักยันต์เฮ้ยช่วงนี้เขามีงานไหว้ครูแถวนี้นี่
ยังไม่ทราบเลยค่ะที่ไหน
ผมตอนที่เราไปกินข้าวล่ะไอ้สองคนนี่มันงานไหว้แบบว่างานไหว้ครูสักยันต์ที่นี่
อ๋อวัด
วัด
อ่า
เป็นวัดใช่ไหม
วัดเป็นวัด
วัดอะไรจำไม่ได้แล้วเขาบอก
อ๋อวัดทุ่งโป่งหรือเปล่าที่ที่มีพระ
พระเขาก็สัก
เออใช่ใช่ใช่วัด
เหมือนกัน
วัด
ทุ่งโป่ง
ครับ นี่นะครับสำนักสักยันต์ยอดเขาสูงสุดเลยครับเหนือสุดไหมครับ สูงสุด
ยังไม่สุด
มันเป็นเป็นเป็นภาคพายัพแม่ฮ่องสอนนี่มันตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันตกเฉียงเหนือ
เออมันไม่ใช่เหนือสุด
นี่นะครับ ก็แค่นี้นะครับ มาเยี่ยมเยียนกันเพื่อบันทึกไว้ว่าที่อำเภอปายมีสำนักสักยันต์อาจารย์อาจารย์ทำพิธีอะไรเมื่อเมื่อกี้เนี่ยตอนตอน ตอนที่เขาถือผ่านมาเนี่ย
โอ้
ครับ
เออประสิทธิครูบาอาจารย์
ประสิทธิครูบาอาจารย์คืออะไร
ก็คือ
หยิบผ่านหยิบผ่าน
เออ
อ่าผ่านเมื่อกี้เนี่ย
ถือถือถือผ่านมาถือผ่าน
ถือผ่านนู้นผ่านไหนไหนไหน
มันมันก็เหมือนการฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์นี่แหละ
ครับ อันเนี้ยนะ
เออตามธรรมเนียมก็ต้องมีพานขันห้านะ
พันขันห้า
เออจากตามมีตามเกิดตามมีตามได้
ตามมีตามได้
อ่าถ้าหากว่ามันฉุกละหุก
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเรามีเวลาเราเตรียมพร้อมนัดกันทำเนี่ย มันก็ต้องทำกลวยทำอะไรให้ถูกต้อง
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันฉุกละหุกก็แค่นี้แหละ
มีมีอะไรบ้างครับท่าน
ดอกไม้ธูปเทียนเมื่อหาดอกไม้ไม่ได้ ยอดอะไรก็ได้
อ้าว
ให้เป็นยอด
ให้ถ้าหาดอกไม้ให้ไม่ได้ เป็นยอด
อ่า ให้เป็นยอดนั้นนะ
ครับ
ยอดไม้อะไรก็ได้นะ แล้วก็ธูปเทียน
ครับ
บุหรี่หนึ่งซอง
ไอคนที่ดูนะครับ เทียนสีที่นี่เขามีเทียนสีนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เทียนสีนะครับ
ธูป
ทูบอ่าทูบทูบ <laughs> โอ้ยเรียกผิดนี่
ปัจจุบันมันมีขายไงเก้าสีสิบสี
ครับ
ตามวันเกิดสีตามวันเกิด
ครับ
นะ
ทูบสองอาเทียนสองเล่ม ทูบเก้าดอก
อ่า ก็ตามหลักก็ใช้ห้าถ้าขันห้าจะใช้ห้าหรือไม่ก็ใช้สิบ
ครับ ครับ
สิบก็คือห้าคู่
ครับ
นะถ้าใช้คู่ก็คือใช้ห้าคู่ตลอดไป
ครับ
ใช้เดี่ยวก็ใช้เดี่ยวตลอดไป
ครับ
นะแล้วก็จะมีเทียนสองแท่ง
ครับ
นะเทียนสองแท่งก็ บูชาพระธรรมกับพระวินัย
ครับ
พระธรรมกับพระวินัย แล้วก็
เพิ่งรู้นะว่าทำแบบว่า
อ่า อ่าใช่ แล้วก็เงินกำนนครูสิบสองบาท
อาจารย์ครับเงินกำนนครูเนี่ยเขาเอาไปถวายวัดต่อ
สากล ก็คือซื้อของทำบุญ
ซื้อของทำบุญ
อืมถ้าสมัยโบราณนะซื้อของใส่บาตร
ครับ ครับ
เขาจะเน้นการตักบาตร
ครับ
เพราะว่าชนบทบ้านนอกเราจะมีตักบาตรทุกวัน
ครับ
ก็เงินครูนะก็เอาซื้อของตักบาตรเพื่อ
เอาไปซื้อของตักบาตร
อุทิศให้ครูบาอาจารย์
ครับ
อย่างนั้นไอ้ส่วนไอ้ค่าเหนื่อยค่าแรงนั้น อันนั้นเราไว้ใช้
ครับ
ส่วนของครูเราก็ให้ครูไปเป็นอย่างนั้นเพราะเราจะไปเรียกแค่ค่าครูอย่างเดียวแล้วเราจะกินอะไรอะเออค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเราจะเอาที่ไหนมาจ่ายอะ
ครับ ครับ ครับ
แต่พอมี แต่มันไม่เพียง
ก็ขอบคุณมากครับ จบห้วนๆแบบนี้นะครับสวัสดี
อ้าวแล้วก็ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยครูบาอาจารย์เขาชื่ออะไร
เออ
ใช่
เจอ
สำนักอะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้สักนักสักยันป่าย
เออ
ครับอาจารย์นี่ครูชื่ออะไรครูอะไรนะ เดี๋ยว
ชื่อชื่ออเล็ก
โอ้อาจารย์อเล็ก
อืม
อาจารย์อเล็กกับ
นี่อาใหญ่
ไอ้
ไปแล้ว
อะไร
หนูไม่ใช่อาจารย์
ตัวไกลตัวเมือง
อันนี้
ค่ะ
แล้ว
อันนี้
ฝ้าย
ปะ
ฝ้ายค่ะชื่อ
ฝ้ายอยู่ปลาย
ค่ะฝ้ายไป
ฝ้ายปลายนะครับก็
สักยันต์ไปจะเจอเลย
มีมีมีเว็บไซต์มี Facebook ไหม
มีมี Facebook มีไม่มีอ่ามีใน
อินสตาแกรม
Instagram Google อะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปดูนะครับ
ไม่ได้ทำเว็บ
สักยันต์ปลายนะครับ เข้าไปใน Facebook ได้ครับ
ใช่
ถ้าใครมาก็ มาลงเข็มไว้ที่นี่นะได้ได้คุยได้
ยังไม่คิด
ได้คุยได้ว่าสักยันต์ที่ปลายมาแล้วเฮ้ยถ้าใครมาไม่มาปลายไม่สักยันต์แสดงว่ามันมาไม่ถึงปลาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ ขึ้น
เบอร์เบอร์โทรพูดไปเลยเผื่อคนฟังจบตอนจบ
อ่าอ่าอ่าบอกพูดเลยครับ
ไหว้พุทธชัดๆพุทธเปิดตัวอะไร
เบอร์โทรค่ะ 0616249805 ค่ะ
แล้วก็
ติดต่อได้ตลอดเวลาค่ะ
ก็เข้ามาทาง Facebook ก็ได้
Facebook ก็ได้
ครับ
Facebook ก็วิทยาการแต่
โอเคครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน